สวัสดีครับ สวัสดีครับ องค์นี้นะครับ สวยวับวับวิงวิงเลย นะฮะ เพราะเจ้าของเก่าทำมาดี นะครับ พระองค์นี้ก็โอเคเป็นที่นิยมกันนะฮะ จะหากันอยู่ก็หาในในในสนามไม่ค่อยมีตอนนี้นะครับ นะฮะ พระหลวงพ่อโสธรรุ่น ประวัติศาสตร์ แปดสิบ ปีกรมตำรวจนะครับ ก็หาไม่ค่อยเจอกันเดี๋ยวนี้นะครับ อันนี้เป็นแปดเหลี่ยมนะครับ เป็นแปดเหลี่ยมสามกษัตริย์นะครับ นะเจ้าของเก่าก็ทำเป็น เลี่ยมกรอบเพชรมานะครับ เป็นกรอบเพชรอย่างสวยเลยอันนี้นะครับ เป็นกรอบตลับเพชรนะฮะ ถอดได้นะครับ นะฮะ วิบวับวิบวับเลยนะฮะ ครับ ก็ดูอันนี้ก็คือ น่าใช้ครับ น่าใช้เป็นพระดีนะครับ พระดีมีประสบการณ์เยอะมากมายนะฮะ แล้วก็ องค์นี้เขาก็ ทำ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 กรอบตลับนี้ได้ค่อนข้างสวย คล้องจองกันนะฮะ สอดคล้องดูแล้วสวยงามตานะครับ นะด้านหลังนะครับ นะ ด้านหลังนะฮะ นะ ประวัติศาสตร์ตำรวจ แปดสิบ ปีนะครับ อันนี้เป็นเหรียญปั๊มนะครับ นะมีตาโล่ตำรวจนะครับ นะครับ มีแฟนเพจสอบถามกันมาเยอะครับ แต่ว่าเราก็คือเหมือนกับว่าอยากจะ เช่าแต่พระฮะ แต่ว่ามาอย่างเงี้ยนะฮะ เราก็ต้องปล่อยกันไปแบบนี้นะครับ อันนี้ก็น่าใช้นะฮะ เพชรนี่เป็นเพชรแท้นะครับ เพชรแท้ เพชรแท้เป็นเบลเยียมคัตนะ ไม่ใช่ ซี แซด หรือเพชรรัสเซียนไม่ได้ ไม่ใช่รัสเซียนะฮะ นี่เป็นเบลเยียมนะครับ นะครับ แล้วไม่ใช่ ซี แซด นะครับ น้ำนี่ น้ำนี่ดีมากเลย นะครับ วิบวับวิบวับ นะครับ อันนี้ก็ส่องกันให้ดูชัดๆนะฮะ ครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สนใจทัก inbox มานะครับ นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ